อาชีพนายหน้าค่ะ ใครๆก็เป็นได้ แต่จะทำอย่างไรให้เป็นนายหน้ามืออาชีพ
นายหน้าคืองานบริการ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะไม่หงุดหงิดกับลูกค้า
อาชีพนายหน้าเนี่ยทุกคนมองว่าเป็นการจับเสือมือเปล่า
มันมีอาชีพพาร์ทไทม์ที่ไหน มันทำค่าคอมได้เดือนละเป็นล้านบ้าง
คลาสนี้จะไม่ได้สอนแค่เรื่องว่าความรู้เรื่องของ mindset เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นายหน้าค่ะต้องนำเสนอสิ่งที่มันเป็น value กับลูกค้าจริงๆ
หัวใจในการทำงานของเราคือการบริการลูกค้าทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าเกิดไม่เข้าใจไม่รักงานบริการผมบอกเลยงานนายหน้าไม่ค่อยเหมาะ หลายๆคนสงสัยด้วยทำไมต้องมีตัวตนในโลกออนไลน์ จริงๆไม่ใช่เพื่อขายของนะครับ แต่เพื่อทำให้มีคนมาฝากทรัพย์กับเราและเชื่อถือเรา
คุณทำการตลาดออนไลน์ไปดีแค่ไหน ถ้าการขายของคุณไม่แม่น มันก็ไม่สามารถปิดการขายได้เหมือนกัน
มีของดี product ดี แต่คุณไม่มีภาพสวยคุณอาจจะไม่ได้ลูกค้าเลย ต่อให้อยู่ใน location ดีๆก็ตาม
วันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นอาชีพนี้ค่ะ จงจับทางให้ถูกว่าอะไรมันขายได้ในตลาด แล้วก็เริ่มในสิ่งที่ตัวเองถนัด
เจาะลึกทุกรายละเอียดเทคนิคการเป็นนายหน้า ที่คอร์ส Become The Agent 101